ผ้าไตรนั่นไปห้าร้อย
สวัสดีครับ พี่น้องเอฟซี
ครับ
ทุกท่านนะครับวันนี้
พี่เขาเราเงินมาถวายพระอาจารย์เด้อ
พี่บ่าวจะพาทุกท่านมาร่วมทำบุญนะครับ
นะครับ
ซึ่งวันนี้ที่วัดป่าคุงโพธิสารตำบลโนนพิบาลอำเภอแจดำจังหวัดมหาสารคาม
นะครับสำหรับพระอาจารย์คัมภีร์ ไตรละห้าร้อย ไปเลย นะครับสำหรับพระอาจารย์คัมภีร์เด้อและคณะสงฆ์อยู่ข้างล่างนะครับ
มีพิธีต้อนรับ กฐินนะครับเป็นกฐินจุลกฐินนะครับไม่ใช่กฐินใหญ่เป็นกฐิน จุลกฐินกฐินที่กระทำขึ้นในวันเดียวแล้วก็ทอดวันเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ทุกท่านทุกคนก็เตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะครับต่างคนต่างมา
นะครับสำหรับพระอาจารย์คัมภีร์และคณะสงฆ์นะครับอยู่ด้านล่างนะครับขอนิมนต์นะครับ
ต่างคนต่างถืออุปกรณ์เพื่อที่จะไปร่วม
ขอนิมนต์ขึ้นบนศาลาการประเรียนเลย
แห่กฐินกันนะครับ
นะครับ
และก็แห่เข้ามาในวัด
เออเออเอาเตรียมเลยเออนี่ไว้นี้
นำมาทอดอยู่ที่วัด นะครับ อ่าก็จะมีองค์กฐินทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
นะครับสองไตนี้นะครับมี
อ่าธงจระเข
มีเจ้าของแล้วก็หยิบไปเลยนะครับของคุณยุพิน
้ ธงนางฟ้านางมัจฉานะครับ
ของคุณยุพิน
แล้วก็ผ้า
ไปมานะครับก็กฐิน
กฐิน แล้วก็รวมเงินนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเตรียมไปแห่นะครับเราจะไปแห่เข้ามาก่อนนะครับ
สำหรับผ้าผ้าไตรที่จะบูชาใหม่นะครับอยู่ด้านล่างนี่นะครับ ไตรละห้าร้อยบาท
อ่า
นะครับอยากจะเป็นเจ้าภาพก็เชิญเลยนะครับ
จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญทุกท่านได้ติดตามชมครับ ครับตอนนี้ที่หน้าวัดเราก็เตรียม นะครับเตรียมที่จะแห่กฐินเข้าวัด นะครับก็มีหลายท่านมีหลายคณะหลายคน นะครับ มาร่วมโดยวันนี้ก็จะมีกองยาว คณะสาวน้อยประสานนะครับ จากหมู่บ้านใกล้เคียงกัน นะครับ ตอนนี้เตรียมแล้วนะครับ อีกสักครู่หนึ่งเราจะได้แห่กัน นะครับ ตอนนี้กองยาวจะเริ่มแล้วนะครับ คณะผู้ใจบุญก็จะโปรยทานนะครับ โปรยทานไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้กำลังตั้งขบวนแล้วนะครับ นำโดยกฐินรอบนี้นำโดยคุณพ่อ ร้อยตำรวจโทประสบ คำสุนานะครับนี่เจ้าภาพใหญ่นะครับ พร้อมคณะพี่น้องทุกคน นะครับตอนนี้ก็เตรียมการแล้วนะครับ อีกสักหน่อยเราก็จะได้เคลื่อนขบวนเข้าสู่วัด นะครับเพื่อไปทำพิธีถวาย นะครับ ครับตอนนี้ก็ แสดงว่ามีความพร้อมแล้วนะครับ พร้อมที่เราจะแห่กฐินเข้าสู่วัดนะครับ
ได้มาแล้วค่ะ หัวน้ำหนองบัวแล้วล่ะค่ะ
สำหรับวัดป่ากุงโพธิสารนะครับเป็นวัดป่าสายปฏิบัติ นะครับอยู่ที่ตำบลโนนพิบาลอำเภอแจดำจังหวัดมหาสารคามนะครับซึ่งมีพระอาจารย์มหา มหาสบายเตชะทโลเจ้าอาวาสนะครับ ที่จำพรรษาอยู่ตรงนี้กับพระภิกษุ ก็ประมาณสองรูปรวมเป็นจำนวนสามรูปนะครับเป็นวัดที่ไม่ใหญ่แต่ว่าเป็นวัดที่ รื่นร่ม นะครับร่มรื่นต้องขออภัยร่มรื่นแล้วก็ นะครับมี สิ่งประดิษฐ์หรือว่า สถาปัตย์หลายๆอย่างนะครับท่านใดที่อยากจะมาร่วมมาชมก็ มาได้นะครับ นะ อ่า เราจะเอาไล่มาเดี๋ยวเขาสิส่งมุลุ รูปให้ อ่ะ รอบเจดีย์ อ่าอ่าอ่า อ่าสำหรับพิธีการทอดกฐินที่เรียกว่าจุลกฐินก็คือกฐินที่ จะทำขึ้นภายในหนึ่งวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมงานการ เริ่มทำการจัดหาอุปกรณ์หรือแม้แต่รวมไปถึงการทอดนะครับต้องเสร็จภายในหนึ่งวันก็เรียกว่าจุลกฐิน นะครับซึ่งไม่ค่อยจะจะเห็นกันส่วนมากจะเป็นมหากฐินนะครับเป็นกฐินใหญ่เป็นกฐินที่พวกเราทำแล้ว ด้วยความรักความสามัคคีร่วมด้วยช่วยกันนะครับแต่นี้จะเป็นจุลกฐินหรือว่าเป็นกฐินเล็ก นะครับ ที่จะนำมาถวายวันนี้นำโดย คุณพ่อ ร้อยตำรวจโทประสบธรรมสุนานะครับ อุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อ นะครับที่วายชนไป ปีที่แล้วนะครับ คุณพ่อพันลบธรรมสุนานะครับผู้วายชนซึ่งเป็น คุณพ่ออายุ หนึ่งร้อยปีนะครับอายุหนึ่งร้อยปีวันนี้ลูกชายท่านก็ทำกฐินจุลกฐินมาถวายที่วัดนะครับ ครับในตอนนี้ก็คงจะพร้อมแล้วเพราะว่าท่านประธานใหญ่ก็มาแล้วนะครับท่านรองผู้ว่าครับ ครับ พร้อมที่จะเคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดแล้วนะครับพร้อมหน้าพร้อมตากัน นะครับ ทุกท่านทุกคนแล้ว ตอนนี้เริ่มแล้วครับ ขบวนจะเริ่มเข้าสู่วัดเรียบร้อยแล้ว เชิญครับ ครับตอนนี้พอมาถึง ศาลาการประเรียนแล้วก็จะมีการ แห่รอบศาลานะครับ ก็จะมีผู้คนมานั่งรับ ของฝากของทานนะครับ แล้วสำหรับวัดนี้นะครับก็จะมีเจดีย์ นะครับเป็นเจดีย์พระธาตุพนม นะครับจำลอง นะครับชื่อว่าพระตุงคธาตุนะครับเจดีย์ใหญ่ ภายในวัดก็มีสิ่งประดิษฐ์มากมายนะครับท่านใดที่ยังไม่เคยมาก็ขอเรียนเชิญนะครับที่ วัดปากกุงโพธิสารตำบลโนนพิบันอำเภอแจดำจังหวัดมหาสารคามนะครับ ตอนนี้ขบวนก็กำลังทยอยทยอยเข้ามาสู่ ที่ศาลานะครับ มาแล้วบางท่านก็มีจิตศรัทธาก็จะโปรยทานนะครับ ให้กับผู้ยากไร้ นะครับ โปรยทานทำบุญในโอกาสที่เป็นมหากฐินอ้อเป็นจุลกฐินนะครับ กลุ่มที่ชอบ ความสนุกสนานก็จะร้องรำทำเพลงกันนะครับ ก็จะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาด้วยนะครับเป็นงูลูกงูเขียว นะครับมาแห่กฐินด้วย ลูกงูเขียว อ่า แต่ลงไปไปอยู่ข้างล่าง อ่า ไปอยู่นะ อย่าไปฆ่าเขานะอย่าไปทำเขาเนอะ เขา เขาก็มาทำบุญมาพวกเธอแหละ ป้าโถ่ไม่ได้เตรียมถุงตัวนี้ไหมโอ้ย เออขอที่เป็นโอ้ย โอ้ยโอ้ยมึงเสียวมือออก โอ้ นั่นละงูหน่อย
ได้
นี่ว่าแผ่นท่องแผ่นร่องผาไต ขั้นตอนคือกันบ่ ครับมหากฐินครับอันกฐินอันนี้คือกันบ่ เกินกันหลายดอก เออ
เออถือถือไว้ก่อนเลยเออ เอา ไปเอง
ผ้าไตรกับต้นดอกเงินไปพุ่นเลย
เออ เปิดข้อบอกเปิดข้อบอก
ไปไปถือไว้เตรียมไว้พุ่นละ
เออเอาเอาข้อมัน เออ ว่า ทางพาใจถือไว้สักวันเด้อผู้ใดเป็นเจ้าภาพถือไว้ก่อน ได้ครับ ผู้ใดเป็นเจ้าภาพใจถือไว้สักวัน
ผ้าไปทางโน้นเลยครับ ไปด้านหน้าเลยผ้า
เดี๋ยวก้าวเขาถวายก่อนได้ถวายเอามาว่างไว้ตรงนี้น้ำกัน ได้ครับ
นั่งตรงนี้ก็ได้ครับนั่งตรงนี้ก็ได้อ่านั่งอยู่ด้านหน้า น้ำนะครับ เดี๋ยวในวันนี้ก็จะนำเสนอ หลังจากการแห่กฐินมาสู่ที่วัดแล้วก็จะ พิธีขั้นตอนการ ถวายผ้ากฐินนะครับ ครับในตอนนี้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการถวาย
เอา
การทอดกฐินนะครับที่เรียกว่าจุลกฐิน
เอาทีละอย่างเนาะเอา เอาลูกเพดานเพดานมา
นะครับขั้นตอนอันดับแรกเจ้าภาพก็
เอาเพดานมา
ถวาย
เออ
ตาลปัตรนะครับ
เออ เออ เออโยมผู้มาเออ เออเออวันนี้โยมเฮาพนมมือเด้อพนมมืออะไรยัง
เอา จิตตานั่งอธิษฐามิ
สาธ
สาธุ
เอาไป อ่าวันนี้เอาท่งแจกท่งแจกท่งจากหาผ้ามาแล้ว
ถวายตาลปัตรแล้วก็ถวายช่อฉัตร
อะไรยัง
แล้วก็
ยกทิ้งไว้ข้างหลังข้างใหญ่เลย
ธง นะครับ ถวายธง
นะเอาข้าง เอาข้างปลาย
รับศีลพร้อมกันเด้อบาดนี้เด้อ
เออ
อ่าทุกท่านเตรียมตัวกราบ
ครับ ครับ มวนมวน มวนกินนอนให้เป็นเวลา ครับ ครับตอนนี้ก็จะเริ่มพิธีการ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุจยันตโยโยโนเมปันเตสังฆมายากุสเลโยยัง
ทอดผ้า กฐินละ ครับ
ปุราจิตาคารวะคารวะพุทธาเตสุธรรมาเตสุสังฆาเตสุเตสุรัตนัตโยตุมเหตุสารตัง หิตายะสุขายะสานังโอโตสาธุที่พระพุทธที่พระธรรมพระสงฆ์เจ้า
นะครับเดี๋ยวจะตัดเป็นอีกอีพี หนึ่งนะครับ
พวกผู้ข้าทั้งหลายได้กราบผ่านพาแดนหน้ากายความที่ทำบรรลุธรรมก็ดี
เพราะว่า อีพีนี้ก็จะยาวเกินไปนะครับเอา อีพีนี้ถือว่าเป็นอีพีของการแห่กฐินกันแล้วกันนะครับต่อไปก็จะเป็นการทอดถวาย
ท่านก็น่าได้รับนั้นก็ดีขอคุณพระพุทธขอคุณพระธรรมขอคุณพระสงฆ์จงมาให้คุณสามีแก่พวกผู้ข้าทั้งหลายทุกตนทุกองค์ก็ว่าเถิดสา
องค์กฐินนะครับอีพีนี้สวัสดีครับ
ธุ